สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนนะคะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะในรายการ
ค่ะ
MD Report ค่ะ
ค่ะ
รายการที่เราก็จะมาเล่าข่าวนะคะ สรุปข้อมูลข่าวสารให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในกรมเจ้าท่าได้ฟังกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็มากันที่ข่าวแรกเลยนะคะ กรมเจ้าท่าค่ะ ตรวจสอบเรือประมงชวรรัตน์นะคะ เกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะ เบื้องต้นนะคะ คนบนเรือก็ปลอดภัยทั้งหมดค่ะ แล้วก็เจ้าท่าของเรานะคะ ก็ได้ทำการออกประกาศงดใช้เรือทันทีค่ะ ก็จากนโยบายรัฐบาลและกระทรวงคมนาคมนะคะ ท่านศักดิ์สยามชิดชอบค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และดร.อธิรัฐรัตนเศรษฐ์ค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ โดยนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์ค่ะ ท่านรักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่า ได้มอบหมายให้นายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านปลอดภัยค่ะ เร่งสั่งการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรสาครค่ะ ตรวจสอบเรือประมงชวรรัตน์นะคะ ที่ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ไปเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานี้ค่ะ ก็จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ ก็คือคนบนเรือ ผู้ควบคุมเรือและลูกเรือเนี่ยปลอดภัยทั้งหมดค่ะ โดยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรสาครนะคะ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ พบว่าเรือชวรรัตน์เนี่ยมีใบอนุญาตใช้เรือครบถ้วนค่ะ แล้วก็ใบอนุญาตใช้เรือยังไม่หมดอายุนะคะ แล้วก็ผู้ควบคุมเรือเนี่ย มีอุปกรณ์ครบถ้วนค่ะ แล้วก็ ทั้งนี้นะคะ ก่อนที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ควบคุมเรือเนี่ยได้ทำการใช้ถังดับเพลิงในเรือเนี่ยดับไฟเบื้องต้นแล้ว แต่ทีนี้ก็ได้ทำการขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรือตอนนี้ก็คือว่าเสียหายทั้งลำเลยนะคะ ทั้งนี้ก็คือสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสมุทรสาครค่ะ ได้มีการงดใช้เรือลำดังกล่าวไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ก่อนจะทำการสืบสวนหาสาเหตุต่อไปค่ะ
ค่ะ มากันที่ข่าวที่2กันบ้างนะคะ ก็เป็นกรณีเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลนะคะ ในพื้นที่จังหวัดระยองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกรมเจ้าท่าของเราเนี่ยก็ได้ฟ้องคดีเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลพื้นที่จังหวัดระยองค่ะ แล้วก็พร้อมเจรจากับบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนนะคะ ให้ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
นายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์ค่ะ รักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่าได้มอบหมายให้นายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์ค่ะ รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านปลอดภัย พร้อมด้วยนายพิทักษ์วัฒนพงศ์พิสารค่ะ ผู้อำนวยการสำนักความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมทางน้ำนะคะ เป็นผู้แทนกรมเจ้าท่า เข้าเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพร้อมด้วยนางสาวสุภาลือประกรณ์ค่ะ
ค่ะ
นิติกรชำนาญการนะคะ แล้วก็คณะเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าเนี่ยไปเข้าร่วมไกล่เกลี่ยณศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทศาลจังหวัดระยองในวันที่ 19 มกราคม 2566 ค่ะ
ค่ะ
โดยกรมเจ้าท่าของเราเนี่ยก็ได้ฟ้องคดีบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชน แล้วก็กรรมการผู้จัดการบริษัทนะคะ ให้ชดใช้ค่าเสียหายเนื่องจากเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลลงสู่ทะเลในน่านน้ำไทยพื้นที่จังหวัดระยองเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2565 และเมื่อวันที่
ค่ะ
10 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ซึ่งทำให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตลอดจนทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เป็นเหตุให้เกิดภัยต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นอันตรายแก่การเดินเรือค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจากการเจรจานะคะคิดเป็นมูลค่าความเสียหายทั้งสิ้นเนี่ยเป็นเงินจำนวนประมาณ
อืม
134,680,000 บาทค่ะพี่พลอยคะจากการ
ถือว่าสูงมาก
ใช่ค่ะจากการเจรจาเนี่ยบริษัทของเราก็ได้เสนอชดใช้ค่าเสียหายตามคำฟ้องของกรมเจ้าท่านะคะโดยกรมเจ้าท่าเนี่ยก็จะเสนอเรื่องต่อกระทรวงการคลังค่ะเพื่อให้เห็นชอบและยินยอมให้มีการประนีประนอมยอมความกันต่อไปค่ะ
ค่ะ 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 โอเคค่ะก็มากันที่ข่าวต่อไปนะคะก็ในช่วงนี้นะคะก็เป็นที่รู้กันว่าประเทศไทยของเราเนี่ยก็เหมือนเปิดประเทศแล้วนักท่องเที่ยวจีนนะคะต่างชาติหรือว่าคนไทยกันเองเนี่ยก็นิยมท่องเที่ยวกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะท่านศักดิ์สยามชิดชอบค่ะได้มีการสั่งการนะคะให้เจ้าท่าเนี่ยจัดระเบียบเรือภัตตาคารค่ะเพื่อรองรับการเปิดประเทศนะคะแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ โดยปัจจุบันนะคะรัฐบาลเนี่ยได้ทำการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศได้อย่างเสรีค่ะจึงทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมลงเที่ยวเรือภัตตาคารนะคะแล้วก็เรือเช่าเหมาลำค่ะเพื่อทำการสังสรรค์นะคะ ซึ่งผลกระทบให้ประชาชนที่พักอาศัยริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยอาจจะเกิดความเดือดร้อนทางด้านมลพิษทางเสียง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งภายในเรือพวกนี้เขาก็จะมีการเปิดเพลงจัดปาร์ตี้อะไรของเขาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะทั้งนี้ค่ะนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์นะคะท่านรักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่าค่ะจึงได้สั่งการให้มีการประชุมหารือค่ะผู้ประกอบการเรือภัตตาคารในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดนะคะเพื่อควบคุมกำกับการใช้แสงและเครื่องเสียงค่ะบนเรือภัตตาคารนะคะหรือว่าเรือเช่าเหมาลำค่ะไม่ให้ส่งผลกระทบกับประชาชนที่อาศัยริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวอยู่แล้วแต่ทีนี้ก็คือประชาชนก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญเหมือนกัน
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราจะทำยังไงก็ได้ให้เขาอยู่ร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็นภาคการท่องเที่ยว ประชาชนเองก็ไม่เดือดร้อนนะคะภาคราชการของเราก็แบบสบายใจ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีการจัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้แทนจากกรุงเทพมหานครค่ะแล้วก็กรมควบคุมมลพิษนะคะผู้แทนสมาคมเรือไทยค่ะแล้วก็ผู้ให้บริการเรือภัตตาคารและเรือเช่าเหมาลำค่ะโดยในที่ประชุมนะคะก็ได้มีการหารือกันค่ะเรื่องปัญหาจากเสียงดังกล่าวนะคะพร้อมทั้งรับทราบกฎระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้เสียงค่ะอีกทั้งยังได้ร่วมกันพิจารณาแนวทางนะคะถึงการแก้ไขปัญหาเสียงค่ะจากกิจกรรมบนเรือนะคะโดยที่ประชุมเนี่ยก็มีมติรับทราบร่วมกันค่ะแล้วก็โดยศูนย์ปลอดภัยทางน้ำกรมเจ้าท่านะคะจะได้ทำการออกตรวจตราทุกคืนค่ะว่ามีการใช้เสียงหรือว่า
ค่ะ
ควบคุมความปลอดภัยให้อยู่ในมาตรฐานที่กรมเจ้าท่าของเรากำหนดไว้หรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อไม่ให้สร้างผลกระทบกับประชาชนนะคะพร้อมสร้างความเชื่อมั่นค่ะด้านความปลอดภัยทางน้ำให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอุบัติเหตุทางน้ำนะคะถ้าประชาชนท่านใดเนี่ยพบเห็นนะคะก็สามารถโทรแจ้งนะคะสายด่วนกรมเจ้าท่าของเราค่ะได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะที่เบอร์
99 ค่ะ
199 ค่ะ ค่ะก็ในช่วงแรกก็เป็นการอัปเดตข่าวสารนะคะไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าข่าวดีๆทั้งหลายนะคะที่กรมเจ้าท่าของเราได้ดำเนินการมาค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพบกันในช่วงที่2นะคะช่วงหน้าก็จะเป็นการให้ความรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะเป็นเรื่องของ การใส่เสื้อชูชีพ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องของโครงการเสริมทรายชายหาดที่พัทยาที่จอมเทียนค่ะน้องอ๋อม
ใช่ค่ะ
ว่าตอนนี้มีความคืบหน้าแล้วก็เราอยากจะมีต่อยอดไปตรงไหนอะไรยังไงหรือเปล่าค่ะ
จากช่วงที่ 1ไปช่วงที่2นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพบกันได้ในช่วงต่อไปค่ะ
ค่ะ
ปลอดภัยไปทางน้ำในช่วงปิดเทอมนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวการนั่งเรือเที่ยวชมธรรมชาติเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจค่ะแต่เที่ยวอย่างไรให้สนุกและปลอดภัยวันนี้เรามีคำแนะนำมาฝากค่ะผู้โดยสารควรเลือกลงเรือที่ปลอดภัยไม่บรรทุกผู้โดยสารมากเกินไปและที่สำคัญต้องมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตเช่นห่วงชูชีพเสื้อชูชีพเมื่อขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วให้นั่งลงประจำที่และควรกระจายการนั่งอย่างสมดุลไม่ควรยืนขณะอยู่บนเรือนะคะขณะนั่งเรือไม่ควรยื่นตัวออกไปนอกตัวเรือค่ะเพราะอาจพลัดตกน้ำได้ค่ะเมื่อเรือเอียงหรือโคลงอย่าตื่นตกใจควรยึดจับราวหรือพนักที่นั่งให้มั่นป้องกันการลื่นล้มที่สำคัญผู้ปกครองควรดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดรวมถึงควรปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุเรื่องแบบนี้ต้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ สนับสนุนโดยกรมเจ้า ปลอดภัยไปทางน้ำในช่วงปิดเทอมแบบนี้หลายครอบครัวนิยมพาลูกหลานไปท่องเที่ยวทางทะเลวันนี้เรามีคำแนะนำการท่องเที่ยวทางทะเลมาฝากค่ะ 1. ก่อนออกเดินทางตรวจสอบสภาพอากาศหากมีประกาศแจ้งเตือนคลื่นพายุลมแรงหรือฝนตกหนักควรงดการเดินทางค่ะ 2. เลือกเรือโดยสารที่มีสภาพปลอดภัยและมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตทางน้ำเช่นเสื้อชูชีพห่วงชูชีพไว้บริการผู้โดยสารค่ะ 3. ขณะนั่งอยู่บนเรือโดยสารควรสวมชูชีพอยู่ตลอดเวลาและควรนั่งประจำที่หาที่ยึดเกาะเพราะขณะโดยสารอาจเจอคลื่นเข้ามากระแทกเรือได้ค่ะหากเกิดเหตุฉุกเฉินประชาชนสามารถแจ้งเหตุได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันแจ้งเหตุด่วนทางน้ำและที่สำคัญควรปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยค่ะ สนับสนุนโดยกรมเจ้าท่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรใจงาม นักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วันนี้มีข่าวดีๆที่น่าสนใจนะคะ มาแนะนำคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เริ่มจากเรื่องแรกเลยนะคะ คือเรื่องทำไมต้องเสริมทรายทำไมต้องกรมเจ้าท่าชายหาดทะเลนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งแน่นอนว่าธรรมชาติที่สวยงามนะคะทำให้รู้สึกผ่อนคลายกรมเจ้าท่านะคะ ในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแลการคมนาคมขนส่งทางน้ำเห็นถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยการเสริมทราย เพื่อให้ปัญหานะคะ การกัดเซาะบริเวณริมฝั่งทะเลนะคะคลี่คลายไป คลื่นที่ซัดทรายเข้ากับชายฝั่งนะคะทำให้ทรายขาดหายไปนะคะ และยังเสริมสร้างเกราะป้องกันนะคะ ไม่ให้ชายฝั่งถูกทำลายทำให้มนุษย์นะคะ เกิดความอุดมสมบูรณ์ ระบบนิเวศเกิดความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนั้นนะคะ ยังเพิ่มพื้นที่สาธารณประโยชน์ให้แก่นักท่องเที่ยว และประชาชนนะคะ ได้พักผ่อนหย่อนใจ รวมถึงเป็นการสร้างรากฐานความมั่นคงกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ การท่องเที่ยวให้ดีขึ้น กรมเจ้าท่านะคะ เสริมทรายพัฒนาชายฝั่ง เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาฟื้นฟูชายหาดซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเล จึงได้ดำเนินโครงการนะคะ เริ่มจาก 1 การกัดเซาะของน้ำทะเล การป้องกันชายฝั่งทะเล โดยกรมเจ้าท่านะคะ ปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมค่ะ เพราะเล็งเห็นถึงการแก้ไขปัญหาและผลประโยชน์ของประชาชนที่จะได้รับ ที่จะนำมาเสริมทรายนะคะ เพื่อที่จะ เพิ่มพื้นที่ชายฝั่งทะเลทำให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ตามแบบสภาพปกติ ทั้งนี้การเสริมทรายยังให้ประโยชน์อีกหลากหลายด้าน เช่น การเพิ่มพื้นที่สาธารณประโยชน์ให้มากขึ้น รวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของไทยให้เพิ่มขึ้นในปี 2566 เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น และเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติ เพื่อให้เกิดประโยชน์เป็นรากฐานความมั่นคงในอนาคต โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักนะคะ ที่กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว โดยในช่วงที่ผ่านมากรมเจ้าท่าได้ดำเนินโครงการ ชายฝั่งชายหาดทะเลนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหากัดเซาะระยะยาวของสภาพแวดล้อมทางทะเลนะคะ ให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง จึงถือได้ว่าการเสริมทรายของกรมเจ้าท่านะคะ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในอนาคตของประเทศไทย โครงการเสริมทรายนี้นะคะ จะเป็นการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ และการกระทำของมนุษย์แล้ว ยังช่วยแก้ไขปัญหาการกัดเซาะริมฝั่งทะเล เพื่อให้ระบบนิเวศทางทะเลนะคะ ให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นภายในอนาคต แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลนะคะ มีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ทางกรมเจ้าท่านะคะ จึงอยากประชาสัมพันธ์นะคะ แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่มีความน่าสนใจมากๆ ให้เป็นที่รู้จักอีกหนึ่งที่นะคะ ก็คือชายหาดพัทยานะคะ จึงอยากขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ร่วมเดินทางเข้ามาเที่ยวทะเลประเทศไทยให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ ได้สัมผัสถึงความสงบผ่านสายลมนะคะ ฟังเสียงคลื่นให้ที่เข้ากระสัดกับชายฝั่งนะคะ สมกับเป็นภารกิจภาครัฐ ที่ควรปฏิบัติอย่างแท้จริงแล้วก็เป็นรูปธรรมค่ะ
ต่อมานะคะ และดิฉันนางสาวมนตาพวงยาง นักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ ข่าวสารที่ดิฉันจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ จะเป็นในเรื่องเรือกับเสื้อชูชีพค่ะ เรือนะคะเป็นยานพาหนะที่มีมาตั้งแต่สมัยอดีตของประเทศไทย ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ต่างก็ค้าขายแล้วก็สัญจรเดินทางกันทางเรือ วันเวลาผ่านไปนะคะ มีการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นมาค่ะ จนเข้ามามีบทบาทมากมาย เกิดเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ขึ้นค่ะ แต่เรือเนี่ยก็ยังคงมีอยู่แล้วก็สามารถพบเห็นได้ แต่นวัตกรรมเทคโนโลยีนั้นนะคะ ก็ทำให้มีการประดิษฐ์คิดค้นอุปกรณ์ ที่จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยกับผู้ที่โดยสารทางเรือ หรือทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับน้ำเกิดขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือเสื้อชูชีพค่ะ เสื้อชูชีพนะคะ เป็นอุปกรณ์เพิ่มความปลอดภัยที่ช่วยให้ผู้ที่สวมใส่ไม่จมน้ำโดยได้รับการออกแบบมาเพื่อช่วยชีวิตค่ะ เสื้อชูชีพเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่เรือทุกลำเนี่ยควรจะมีติดตั้งไว้ที่เรือค่ะเผื่อเกิดกรณีฉุกเฉินหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ประเภทของเสื้อชูชีพนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ประเภทค่ะ ประเภทที่1เนี่ยก็จะเป็นเสื้อชูชีพแบบเสื้อกั๊กค่ะ ประเภทที่2นะคะจะเป็นเสื้อชูชีพแบบคล้องคอ เสื้อชูชีพที่ดีนะคะ จะต้องได้รับมาตรฐานตามหลักเกณฑ์ของกรมเจ้าท่าค่ะ จะทำงานโดยการที่เสื้อชูชีพนั้นเนี่ยจะช่วยให้ผู้ที่สวมใส่สามารถที่จะพลิกตัวแล้วก็ลอยตัวอยู่ในน้ำหรือทะเลได้ค่ะ โดยที่ตำแหน่งปากและจมูกของผู้ที่สวมใส่นะคะ จะอยู่เหนือผิวน้ำไม่จมน้ำนั่นเองค่ะ ถึงแม้เสื้อชูชีพเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่พบเห็นได้ง่าย แต่ปัญหาการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทางน้ำของประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานตลอดหลายปีค่ะ ยกตัวอย่างเหตุการณ์โศกนาฏกรรมอำลาปลายปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมานะคะ เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนเนี่ยก็คงจะไม่มีวันลืมเลย ก็คือเหตุการณ์ที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางจมลงสู่ใต้ท้องทะเลนั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยที่มีทั้งทหารเรือและเจ้าหน้าที่รวมทั้งหมด 105 นาย โดยเดินทางจากฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี เพื่อเดินทางไปที่ศาลเสด็จเตี่ยตำบลหาดทรายรีอำเภอเมืองชุมพรค่ะ สาเหตุที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงนะคะ เนื่องจากเจอคลื่นลมทะเลรุนแรง และเครื่องยนต์เนี่ยก็ใช้งานได้เพียงเครื่องเดียวจนทำให้เรือเนี่ยเกิดการเอียงตัวของตัวเรือในที่สุดค่ะ ในท้ายที่สุดนะคะเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยก็อับปางลงบริเวณอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เป็นเหตุให้เกิดการสูญเสียชีวิตทางน้ำครั้งยิ่งใหญ่ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้ทุกคนได้เห็นเลยนะคะว่าเสื้อชูชีพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ยานพาหนะอย่างเรือเนี่ยไม่ว่าเรือลำนั้นเนี่ยจะมีราคาสูงมากเพียงใด แต่ก็มีโอกาสที่เรือจะอับปางได้เสมอค่ะ ซึ่งความสูญเสียของนายทหารและเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนเรือหลวงสุโขทัยนะคะนำมาซึ่งประโยคที่ว่า เสื้อชูชีพมีไม่เพียงพอกับคนที่อยู่บนเรือ ทั้งที่เสื้อชูชีพเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับการเดินทางด้วยเรือค่ะ ถ้าเสื้อชูชีพมีเพียงพอก็คงไม่เกิดการสูญเสียอย่างเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ กรมเจ้าท่าห่วงใยประชาชน จึงเน้นย้ำเสมอและขอความร่วมมือประชาชน เรื่องการสวมใส่เสื้อชูชีพทุกครั้ง เมื่อโดยสารทางเรือหรือมีกิจกรรมทางน้ำค่ะ เพราะเสื้อชูชีพเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มความปลอดภัยทางน้ำที่สำคัญมาก ประชาชนทุกคนจึงควรตระหนักถึงความปลอดภัย เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรม จากอย่างเหตุการณ์ที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงสู่ทะเลค่ะจนก่อให้เกิดความสูญเสียและความเศร้าเสียใจจากหลาย ๆ ฝ่าย ซึ่งเสื้อชูชีพที่ติดตั้งไว้ที่เรือทุกลำนะคะ ก็ควรที่จะต้องเป็นเสื้อชูชีพที่ได้มาตรฐาน ตามหลักเกณฑ์ของกรมเจ้าท่าค่ะ เพื่อความปลอดภัยทั้งของตัวเราเอง และความปลอดภัยของผู้อื่น และเป็นการยืนยันได้ว่าเรือและเสื้อชูชีพสองสิ่งนี้เป็นของที่ควรอยู่คู่กันเสมอนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นข่าวสารที่น่าสนใจที่พวกเราอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ ช่วงต่อไปจะพบกับพี่อ้อยพี่แทน ที่จะมาอัปเดตความคืบหน้าเรื่องเรือสมูทซี 22 และเรื่องการขุดลอกบึงหาดกองศิลป์จังหวัดชัยนาทค่ะ สำหรับช่วงนี้พวกหนูต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาละครับก็กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ
สวัสดีค่ะ
MD Report นะครับก็อยู่กับเรานะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์อีกเช่นเคยนะครับผมนายแทนไทยและพี่อ้อยครับ
ค่ะจิติมาศค่ะ
ครับผมและสำหรับช่วงสุดท้ายนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารที่สำคัญของกรมเจ้าท่านะครับให้ผู้ที่รับฟังไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Live หรือว่าช่องทาง YouTube นะครับได้รับทราบกิจกรรมของกรมเจ้าท่าที่ได้ดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาครับเอาละครับพี่อ้อยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มต้นช่วงสุดท้ายของรายการด้วยข่าวลงพื้นที่ของท่านอธิบดี และท่านรองอธิบดีด้านกรมเจ้าท่าด้านปฏิบัติการกันเลยดีกว่าครับผม
ค่ะ
อธิบดีกรมเจ้าท่านะครับร่วมลงพื้นที่ตรวจราชการ ติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมขนส่งที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคมขนส่งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียง เมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมานะครับ รักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับท่านสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์พร้อมด้วยท่านวิเชียรเปมานุกรรักษ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านปฏิบัติการนะครับ ได้ร่วมลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการพัฒนาโครงการสำคัญในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคมขนส่งในพื้นที่ภาคอีสานครับกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบ พร้อมผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงอีกหลายท่านเลยนะครับพี่อ้อย
ค่ะ
โดยมีนายกำพลสิริรัตนนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นายประเวศสุภาชัยนะผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 7 นะครับและผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงส่วนภูมิภาคนะครับร่วมให้การต้อนรับณท่าอากาศยานอุบลราชธานีครับผม
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับกล่าวว่าตามนโยบายของรัฐบาลนะครับเร่งผลักดันให้มีการพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับช่วยแก้ปัญหาการจราจรรองรับเชื่อมโยงการเดินทางกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับสนับสนุนการค้าการท่องเที่ยวสู่การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนครับ
ค่ะ
กระทรวงคมนาคมจึงมีความมุ่งมั่นในการดำเนินการตามภารกิจของรัฐบาลครับ โดยได้เร่งให้มีการเปิดให้บริการโครงข่ายคมนาคม เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างงานสร้างรายได้ครับผมส่งเสริมภาคเกษตรกรรม สนับสนุนการกระจายรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ครับและสนับสนุนการค้าการท่องเที่ยวสู่การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนะ
ค่ะ
จึงได้มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเนี่ยนะครับดำเนินการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมที่สำคัญ ในทุกมิติของการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางหลวงเส้นต่างๆการพัฒนาสะพานข้ามลำห้วยต่างๆที่สำคัญนะครับผม
ค่ะ
ในส่วนรายละเอียดของโครงการด้านคมนาคมเนี่ยก็ขอให้ติดตามได้ในเพจของกระทรวงคมนาคมนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมที่สำคัญทางน้ำนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นภารกิจของกรมเจ้าท่าเราเองนะครับผม
ค่ะ
ท่านรักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับได้กล่าวรายงานถึงมิติการพัฒนา โครงข่ายคมนาคมทางน้ำที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดอุบลนะครับได้แก่ โครงการขุดลอกแม่น้ำชีครับผม อำเภอเขื่องในและโครงการขุดลอกแม่น้ำชีอำเภอพนมไพรนะครับทั้งนี้นะครับก็เพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง รวมไปถึงนะครับการสร้างท่าเทียบเรือในแม่น้ำโขงนะครับ
ค่ะ
บริเวณเทศบาลตำบลด่านโขงเจียมอำเภอโขงเจียม อันนี้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากประเทศลาวนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะมีการเปิดประเทศ ในอนาคตครับผม
ค่ะ
ทั้งนี้นะครับ เมื่อโครงการต่างๆในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยจะทำให้การเชื่อมต่อด้านคมนาคมของทุกโหมดการเดินทางนะครับ
ค่ะ
มีประสิทธิภาพสามารถรองรับการเดินทางและ การคมนาคมที่เพิ่มสูงขึ้นในอนาคตได้นะครับเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งที่สำคัญกับภูมิภาคอื่นๆได้อย่างสะดวกรวดเร็วและมีการ ปลอดภัยอีกทั้งยังเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวยกระดับชีวิตคุณภาพประชาชนนะครับไปสู่ความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เมื่อในพร้อมกันนี้นะครับท่านรักษาการอธิบดีนะครับและท่านรองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านปฏิบัติการนะครับยังได้มีโอกาสเดินทางไปตรวจเยี่ยมนะครับพี่อ้อยใน สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
ก็โดยมีผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่ภายในสำนักงานนะครับร่วมให้การต้อนรับครับผมพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน ยังได้เปิดโอกาสนะครับให้แสดงความคิดเห็นถึงสภาพปัญหาและแนวทางในการดำเนินงานต่างๆนะครับ เพื่อหาวิธีการทำงานในรูปแบบที่เหมาะสมต่อไปครับ แล้วก็ยังเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับพี่อ้อยทำงานอย่างสุดกำลังความสามารถนะครับก็เพื่อประชาชนจะได้รับประโยชน์อย่างสูงที่สุดนะครับผม
เป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ครับ ครับพี่อ้อยวันนี้มีอะไรมาอัปเดตครับผม
ก็เป็นเรื่องนะคะเหตุไฟไหม้ค่ะเรือบรรทุกน้ำมันระเบิดในอู่ซ่อมเรือที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะก็จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 17 นะคะ มกราคมเมื่อเวลา 9:25 น.ค่ะก็ได้เกิดเหตุนะคะเรือสมูทซีนะคะ22นะคะเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะขณะทำการจอดซ่อมแซมค่ะบริเวณท่าเทียบเรือบริษัทรวมมิตรด็อกยาร์ดค่ะ ที่ตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะทำให้มีผู้บาดเจ็บนะคะและเสียชีวิตค่ะ
ครับ
บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบประมาณ130หลังคาเรือนค่ะก็
อืมครับ
ด้วยความห่วงใยค่ะของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบค่ะแล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะดร.อธิรัฐรัตนเศรษฐ์ค่ะ
ครับ
ก็ได้สั่งการให้กรมเจ้าท่าเรานะคะจัดเจ้าหน้าที่เร่งสำรวจและตรวจสอบผู้ได้รับผลกระทบร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นนะคะแล้วก็ให้เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบค่ะ ก็รักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่านะคะนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์ค่ะท่านได้มอบหมายให้นายภูริพัฒน์นะคะธีรกุลพิสุทธิ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านปลอดภัยค่ะ
ครับ
ให้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่นะคะกรมเจ้าท่านะคะร่วมสำรวจและตรวจสอบผู้ได้รับผลกระทบร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะพร้อมทั้งดำเนินการประสานบริษัทสมุทรซีนะคะจำกัดและบริษัทรวมมิตรด็อกยาร์ดค่ะ
ครับ
เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบและเร่งดำเนินการเก็บกู้ชิ้นส่วนที่ตกลงน้ำค่ะพร้อมกับวางทุ่นเครื่องหมายเป็นจุดสังเกตเพื่อความปลอดภัยในการเดินเรือค่ะน้องแพน ซึ่งกรมเจ้าท่าเราก็ได้ออกประกาศนะคะห้ามไม่ให้เดินเรือเข้าใกล้เรือสมุทรซีในระยะ200 เมตรค่ะเพื่อความปลอดภัยในการเดินเรือแล้วก็กรมเจ้าท่าเราได้แต่งตั้งคณะกรรมการนะคะตรวจสอบข้อเท็จจริงเรือสมุทรซี22ค่ะ
ครับ ครับ
เกิดเหตุระเบิดเพลิงไหม้นะคะที่ท่าเรือดังกล่าวโดยมีผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่3นะคะ เจ้าพนักงานตรวจท่าเจ้าพนักงานตรวจเรือนะคะนิติกรนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรสงครามค่ะ และที่สำคัญค่ะเราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท PSP นะคะ Specialist นะคะ
ครับ
จำกัดบริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัดและบริษัท PTG Energy จำกัดนะคะ
ครับ
ร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวค่ะ
อืมครับ
ก็สำหรับชิ้นส่วนเนี่ยตอนนี้เราก็เก็บกู้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้วางไว้ที่ วางไว้ที่บริษัทรวมมิตรด็อกยาร์ดนะคะก็ตอนนี้ก็
ครับ
สำหรับในขั้นตอนการสอบสวนเนี่ยก็แล้วเราจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อยู่ในขั้นตอนดำเนินการครับผม
อีกเรื่องนึงนะคะเป็นเรื่อง การขุดลอกแล้วก็เก็บผักตบชวาและวัชพืชค่ะที่จังหวัดชัยนาทค่ะเราก็มาอัปเดตกันสักนิดนึงที่จริงเราก็ขุดลอกอยู่ทั่วประเทศวันนี้เราก็เป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นเรื่องเร่งด่วนที่
ครับ ไปที่ที่ไหนอ่าครับ
เป็นความเดือดร้อนของประชาชนเราก็
ครับ
ทำการมูฟอุปกรณ์และเครื่องจักรนะคะมาที่บริเวณแหล่งน้ำนะคะบุงหาดกองศิลป์จังหวัดชัยนาทค่ะ
อืม
ก็ตามนโยบายรัฐบาลนะคะแล้วก็ นโยบายของกระทรวงคมนาคมเราด้วยแล้วก็กรมเจ้าท่าเราค่ะก็ได้
ครับพี่อ้อยครับ
สนับสนุนเครื่องมือเครื่องจักรค่ะในการแก้ปัญหาการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชบริเวณแหล่งน้ำบุงกองศิลป์ค่ะ
ครับ
ที่ตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะในการแก้ปัญหาการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชบริเวณแหล่งน้ำบุงกองศิลป์ค่ะที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนะคะจังหวัดชัยนาท
ครับ
โดยแหล่งน้ำดังกล่าวเนี่ยก็มีครอบครัวใช้ประโยชน์ประมาณ
ครับ
1,500 ครัวเรือนค่ะมีวัชพืชเนี่ยกีดขวางทางเดินเรือเป็นจำนวนมากก็ ประมาณ 24,000 ตันได้ค่ะน้องแทนทำให้แหล่งน้ำนะคะมีสภาพเสื่อมโทรมประชาชนเนี่ยไม่สามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำดังกล่าวได้
ครับ อืม
ก็กรมเจ้าท่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้พิจารณาร่วมกันค่ะหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะอย่างเร่งด่วนเนื่องจากเป็นปัญหาความเดือดร้อนประชาชนที่ได้รับนะคะ
ครับ ครับผม
ก็อธิบดีกรมเจ้าท่าเราก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำนะคะที่2สนับสนุนเรือนะคะเป็นเรือเจ้าท่าผอ4ในการดำเนินการกำจัดและ
ครับ
จัดเก็บผักตบชวานะคะ
ครับ
คาดใช้เวลาประมาณ90วันก็พื้นที่ที่จะจัดเก็บเนี่ยอยู่ที่ประมาณ300ไร่ค่ะ ซึ่งภารกิจดังกล่าวเนี่ยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานในพื้นที่นะคะในจังหวัดชัยนาทก็
ครับ
อาทิท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทผู้อำนวยการแขวงการทางจังหวัดชัยนาทค่ะและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดชัยนาทนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาท่าพระค่ะ
ครับ
แล้วก็สมาชิก สภาจังหวัดชัยนาทกำนันผู้ใหญ่บ้านในการอำนวยความสะดวกนะคะในการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรขนาดใหญ่ค่ะสำหรับด้านการจราจรด้านระบบไฟฟ้ารวมถึงความร่วมมือร่วมใจของประชาชนนะคะในการด้านประชาสัมพันธ์ในการเคลื่อนย้ายนะคะ
ครับผม
ก็ ในการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวนะคะก็ สำหรับ การ กำจัดผักตบชวานี้ก็ได้เริ่มไปแล้วบางส่วนนะคะก็จะทำให้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะคะในการระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากก็สามารถระบายน้ำได้ดีแล้วก็
อืมครับพี่ออย
กักเก็บน้ำในช่วงฤดูแล้งได้ด้วยแล้วก็เป็นแหล่งน้ำสำหรับใช้เพื่อการเกษตรค่ะอีกทั้งสามารถปลูกผักสวนครัวเพิ่มรายได้แก่ชุมชนและครอบครัวด้วย
อืม
ก็เป็นภารกิจหลักของเราที่ช่วยเหลือให้ เรียกขุดลอกร่องน้ำทางเรือเดินให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็สามารถประชาชนสามารถนำน้ำไปอุปโภคและบริโภคได้ด้วยค่ะ
ประชาชนครับ อืมครับ ครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ MD Report ของเรานะครับก็ขอลาไปก่อนฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับขอขอบคุณผู้รับชมที่ติดตามเรานะครับและยังสามารถกดติดตามเราได้ที่แฟนเพจ Facebook แฟนเพจ Facebook ของกรมเจ้าท่าของเรานะครับ
ค่ะ
และช่อง YouTube
ค่ะ
กรมเจ้าท่าของเรานะครับผม
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ก็ลาวันนี้ทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ต้องลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ